สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมถนนเส้นทางลัดด้านหลังห้าง Siam Paragon เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเชื่อมห้างย่านสยามไว้ด้วยกันนะครับ เราสามารถใช้ได้นะครับ โดยไม่ต้องไปรถติดด้านถนนพระรามหนึ่ง หรือราชดำรินะครับ เดี๋ยวก็ พาเพื่อนๆไปชมเลยนะครับ เราก็เริ่มกันจากถนนพญาไทนะครับ จากด้านสะพานหัวช้างนะครับ ก็ถ้า มาจากพญาไทนะครับ ข้ามสะพานหัวช้างมาก็ชิดซ้ายเลยครับ ตรงวังสระปทุมนะครับ เดี๋ยวพอเลยประตูเข้าวังสระปทุมก็จะมีถนนด้านข้างห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ เลยประตูวังสระปทุมมานะครับ ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้า ด้านข้าง สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นอาคารจอดรถของสยามนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเชื่อมกันระหว่างห้างย่านนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถใช้ได้นะครับ ถ้าจะเข้าอาคารจอดรถสยามนะครับ ก็เข้าตรงข้างหน้านี่เลยครับ เบี่ยงขวาเข้าอาคารจอดรถได้เลยครับ จะทำถนนเล็กๆครับ ให้วิ่งทะลุไปได้นะครับ ด้านซ้ายนี่เป็นวังสระปทุมนะครับ ด้านขวาเป็นอาคารจอดรถสยามเซ็นเตอร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางวันเวย์นะครับ ถ้าเราจะ ขับย้อนจากทางถนนราชดำริมาออกพญาไทเราต้องไปอีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ พอพ้นอาคารจอดรถมาด้านหน้านี่ก็เป็นห้าง Siam Paragon แล้วครับ ตรงนี้จะบังคับเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ถ้าจะออกถนนพระรามหนึ่งเราต้องไปกลับรถมาครับ จะเข้าพระรามหนึ่ง นี่เลี้ยวซ้าย ด้านขวานี่เป็นพารากอนนะครับ ขับมาเรื่อยๆครับ จนถึงวงเวียนน้ำพุตรงพารากอนเนี่ยครับ ถ้าตรงไปก็เป็นโรงแรมสยามเคมปินสกี้นะครับ เลี้ยวมาตรงนี้ก็ ด้านขวาก็เป็นทางเข้า อาคารจอดรถของ Siam Paragon นะครับ ก็ถ้าใครจะเข้าพารากอนก็ชิดขวาตรงนี้นะครับ เข้าอาคารจอดรถได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเข้าด้านหน้าห้างครับ เข้าจากตรงนี้ด้านถนนพญาไทได้เลยนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆครับ ตามทางครับ ตรงนี้ด้านขวานี่จะเป็น โรงเรียนวัดปทุมวนารามนะครับ เป็นด้านหลังของวัดปทุมวนารามอีกทีครับ ด้านซ้ายนี่ก็จะมีแผงขายอาหารครับ ถูกๆครับ มากินกันได้ ถ้าใครไม่อยากกินในห้างราคาแพงๆนะครับ พอเลย โรงเรียนวัดปทุมมาครับ ก็จะถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วครับ ก็บังคับเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะครับ แล้วตรงไปนี่ก็จะไปออกถนนราชดำริแล้วครับ ถ้าใครจะเข้าอาคารจอดรถ สามพัน คันของเซ็นทรัลเวิลด์ก็ชิดขวาไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะลงชั้นใต้ดินก็ลงตรงนี้นะครับ ถ้าตรงไปก็ถนนราชดำรินะครับ เลี้ยวซ้ายก็ประตูน้ำ แต่นี่เดี๋ยวผมจะเข้าอาคารจอดรถของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ อาคารจอดรถ สามพัน คันนะครับ ก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ จะมีทางเข้าอาคารจอดรถอยู่ครับ เนี่ยครับ ก็เรียบร้อยครับ ถ้าเราจะมาห้างเซ็นทรัลเวิลด์แต่เรามาจากถนนพญาไทเราก็ไม่จำเป็นต้องไปอ้อม ด้านหน้าถนนพระรามหนึ่งซึ่งรถติดนะครับ มาเข้าราชดำริอะไรเงี้ยครับ ไม่ต้องนะครับ เราสามารถใช้เส้นทางลัดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ วิ่งล้อๆมาเรื่อยก็เข้าอาคารจอดรถได้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมเส้นทางที่ถ้าเรามาจากถนนราชดำริ เราจะออกไปถนนพญาไทหรือพระรามหนึ่งได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมแล้วนะครับ เอาละครับ ที่ถนนราชดำรินะครับ จากแยกราชประสงค์นะครับ ปกติถ้าเราจะไปพารากอนหรือไปสยามนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปครับ ก็รถก็จะติดนะครับ รถเยอะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าทางลัดนะครับ จากทางเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ด้านถนนราชดำรินะครับ สามารถทะลุไปพารากอน หรือว่าลานจอดรถของสยามเซ็นเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวชิดซ้ายเข้าทางเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ปกติเลยครับ ครับ ลอดสะพานลอยไปครับ ก็จะถึงทางเข้าฮะ เลี้ยวมาเรียบร้อยนะครับ ก็ ซ้ายมือนี่ก็เป็นทางเข้าอาคารจอดรถ สามพัน คันของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เดี๋ยวเราตรงไปนะครับ พอเลยโค้ง ตรงนี้มานะครับ ก็ชิดขวาครับ ถ้าตรงไปนี่ก็ไปออก ถนนพระรามหนึ่งด้านตรงข้ามสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ นี่เราเลี้ยวขวาครับ เราจะไป พารากอนนะครับ ก็เข้าซอยตรงนี้นะครับ ซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนวัดปทุมวนารามนะครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นอาคารจอดรถของสยามพารากอนแล้วนะครับ ก็ถ้าใครจะเข้าพารากอนนะครับ ก็ชิดซ้ายตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าอาคารจอดรถครับ เนี่ยครับ ก็เป็นทางเข้าอาคารจอดรถนะครับ เดี๋ยวเราตรงไปก่อนนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมทางออกถนนพญาไทนะครับ ด้านขวานี่เป็นโรงแรมสยามเคมปินสกี้นะครับ พ้นอาคารจอดรถตรงนี้ก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงวงเวียนน้ำพุ ครับก็จะมาด้านข้าง สยามพารากอนนะครับ ตรงนี้ถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะไปออกถนนพระรามหนึ่งนะครับ ลอดใต้ลานพาร์คพารากอนไปนะครับ ตรงนี้ก็คือเลี้ยวขวานะครับ ทางมันจะบังคับนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ เพราะเป็นวันเวย์ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ซอยเล็กๆตรงนี้ครับ เข้าข้างๆอาคารจอดรถของสยามเซ็นเตอร์นะครับ ซ้ายมือนี่เป็นสยามเซ็นเตอร์ครับ ถ้าจะเข้าอาคารจอดรถนะครับ ก็ชิดขวาตรงนี้นะครับ เข้าลานจอดรถของสยามได้ครับ ถนนตรงนี้จะเป็นวันเวย์นะครับ ตรงที่รถสวนด้านที่เข้ามาจากพญาไทครับ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของอาคารนะครับ สุดทางตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อมระหว่างสยามเซ็นเตอร์กับสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ก็เลี้ยวขวาไปนะครับ ก็จะไปวนออกด้านข้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ถ้าใครไม่ออกก็ยูเทิร์นตรงนี้ได้นะครับ แต่นี้เดี๋ยวเราออกเลยนะครับ ก็จะมาออกถนนพญาไทนะครับ ด้านข้างสยามดิสคัฟเวอรี่ครับ ด้านขวานี่ก็เป็นวังสะปทุมนะครับเนี่ยครับ ถนนเส้นนี้ก็ช่วยให้เราไม่ต้องไปรถติดด้านถนนพญาไท ถนนพระรามหนึ่ง แล้วก็ถนนราชดำรินะครับ เรามาจากด้านไหน เราเข้าด้านนั้นเลยครับ เดี๋ยวมันจะมีทางเชื่อมระหว่างห้างให้เองนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ